ลูกค้าอ่านป้ายหรือยังครับก็ผมอ่านตรงนั้นไงไม่อร่อยให้ตบเดี๋ยวเดี๋ยวนะเออแต่ถ้าตบจะโดนตีนฮะมันหมายความว่าโดนเน้นๆรวมอนิเมชั่นกวนๆใน Roblox อี พี ที่สามนะจ๊ะหรือถ้าใครที่ไม่อยากจะดูคลิปช็อตทั้งหมดใน YouTube ผมแล้วก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะด้วยความที่ตอนนี้นั้นกำลังเป็นเดือนหนาวๆนะฮะอย่าลืมดูแลศักยภาพด้วยนะครับผม นะแล้วช่องผมนั้นก็ผู้ติดตาม ห้าแสน ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะฮะที่อยู่กันมาในทุกๆวันนี้นะอ่าและก่อนเราจะไปรับชมคลิปนี้นั้นผมขอให้ทุกคนนั้นกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่นะทุกคนและถ้าคุณกดแล้วนะฮะจะรออะไรกันล่ะไปเอาข้าวไปเอาขนมและเอเลี่ยนมาดูกัน let's go อะไรเหรอยี่สิบบาทที่นายยืมเราตอนนั้นน่ะจำได้ไหม
ยี่สิบบาท
แล้วนายจะคืนตอนไหน
หายแซบแล้วกู
กูคุยกับต้นไม้อะ ไปไหน
ไม่ไป เดี๋ยว
ยี่สิบบาทที่นายติดฉันน่ะฉันขอ
อืม
ขอให้ได้ไปสวรรค์เลยทีเดียวเอออืมเสร็จสักทีเออไหนลองนี่โอ้ยใช้ได้ใช้ได้เอ้ยไอหมาน้อยแมวเดี๋ยวมาลองดูของใหม่นี่กันนะ แมวเออเดี๋ยวหมาน้อยเข้าประตูใหม่ได้เลยนะอ่าเข้ามาเลยหมาน้อยอ่า ผมว่าไม่จำเป็นต้องทำประตูหมาก็ได้นะ พี่ครับพี่ครับน้ำที่พี่สั่งได้แล้วนะครับอืมโอ้ขอบคุณครับอืมหัวแม่งน่าตบว่ะ เฮ้ยเสียงในหัวของน้องดังเกินไปนะครับเออเออขอโทษด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับอืมไม่เป็นไรขมับ ดังยันของจริง เออสวัสดีครับคุณลูกค้าอันนี้จริงบ้านเช่าของเราเนี่ยถูกสุดๆเลยนะครับเนี่ยผมว่าผมจะลดราคาให้กับคุณเพราะผมคิดว่าคุณเป็นคนดีว่าแต่มีคำถามอะไรไหมครับก็ตอนที่เองพูดอยู่ผีมันเกาตูดอยู่ตรงนั้นน่ะไม่เป็นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าบ้านของเราปลอดภัยมากไม่มีผีหรือโจรแน่นอนมาเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องน้ำด้านล่าง เฮ้ยกูเห็นนะเว้ยว่ามึงเกาตูดอยู่ตรงนั้นอ่ะ เฮ้ยพามันไปห้องน้ำด้วย พามันไปทำอะไรหรือเปล่า
เออใส่หูฟังดีกว่า
เฮ้ยรถ ปลอดภัยแล้วนะไอ้หนู
เกือบไปแล้วพี่ต้องขอบใจพี่มากเลยนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวนั่นกระเป๋าฉันนี่
ไปแล้ว
เออเงินในนั้นมีแค่ยี่สิบบาทเองอะ แต่ไอ้นี่จะขายได้เท่าไหร่นะคุณพี่ไหวตัวเร็วจังเลยเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเสียงในห้องเรียนที่ทำให้คุณตื่น หายไปในพริบตา
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ยอะไรวะ
เป็นไง
อืมอร่อยสีหน้าผู้ชายคนนั้นถึงกับยิ้มทันที อยู่เฉยๆไม่ว่า
เอ้ยขัดยากจังเลยวันวันเอาแต่สั่งนี่จัดมาก็จัดให้
เฮ้ย
อยู่ครับ
ใครทำให้รู้นะเว้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเด้อเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยว
ขัดอยู่ครับ
อีกแล้วเหรอ
กดโทรศัพท์อยู่ครับ
เลงแล้ว
อืมนี่ไอ้ไม่มองไอ้
เดี๋ยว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 
อย่ายุ่งเฮ้ยรู้สึกแปลก
โดนเต็มหน้าว่าไม่ได้ ละครสั้นมาก
ๆอ่ะเอาขนมปังมาให้
ขอบใจ เฮ้ยโทรศัพท์
เฮ้ยทำไปทำไมวะ
ไหนวะ
ดีหลาย
ตูดไม่รู้เป็นอะไร
เออพอดีผมไม่ได้โกรธเขานะครับผมบอกเลยว่าผมดีใจมาก
เจ้าโทรศัพท์โนเกียอึดถึกทน
ขอบครับขอบครับไหนดูสิ
อ่ะขนมปังตกพื้น
ของฟรี
เสร็จโจร
เฮ้ยใครอ่ะ
อืม
พี่ผมขอโทษผมขอโทษอย่าทำผมอะไรผมเลยเดี๋ยวผมเอาคืนนี่
ซี วี ดี บี ดี ด
ขอโทษครับ
อืมอากาศสดชื่นมากเลยอ่ะอืม
โอ้โหไปแล้ว ใช่ไหม
อ๋อ
อืมตามที่พูด
อ๋อ
จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรียนกับอาจารย์ศิลปะ
วันนี้ครูจะมาสอนวาดรูปกันนะ
เฮ้แค่วาดรูปเอง
ดูนะดูนะดู
เออ ฮะ
วาดตามครูได้เลย
เออฮะเฮ้ยเพื่อนมึงวาดได้ปะโอ้โหโอ้โหวาดอย่างชำนาญแล้วมึงล่ะ โอ้โหต้นไม้อย่างเหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนตัวเลย โหแล้วกูจะวาดยังไงเนี่ยต้องลองสักตั้งแล้วอ่ะชี้อืมครูวาดดีเพื่อนวาดได้แล้วผมจะเหลืออะไร
วันนี้ก่อนที่ทุกคนจะกลับบ้านนั้นครูจะพูดเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวสำหรับนักเรียนทุกคนคือ การบ้าน กูอดเล่นเกม
ผมว่าผมแค่ได้ยินผมก็ตัวสั่นแล้วนะความแค้นที่ฝังใจ
โคตรสนุกเลย
เฮ้ยดูอะไรวะเฮ้ยเฮ้ย
โคตรสนุกเลย เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จไปอีกหนึ่งลาย
แล้วก็เสร็จไปอีกสองลาย
มาฝึกความแข็งแกร่งมา
มาครับ
อืมอ๋อดีมาคนต่อไป
ยังไงก็ต้องได้
ของใหญ่
โอ้โหโคตรใหญ่เลย
อืม ไม่ได้เลย รอบที่สามนี่ไม่ควรนะ
เฮ้เฮ้เฮ้ยใครเรียกล่ะ
แง่ไปเที่ยวกันไหม
โอ้ว่างเปล่าไป
นี่
หยุดอืมมาได้เลยพ่อหนุ่ม
ฮะ
ก็ก็มาสิพ่อหนุ่ม
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่ดีกว่า
เฮ้ยกูบอกให้มาไง
เออใครวะ
กูนี่ไงจะเอตัวเอง
มาเร็ว
คือ
ไม่ไปวะเพื่อน
ไม่ไปหรอกเพื่อน
เมื่อโรงเรียนเปิดโอ้ไม่เปิดเทอมแล้วไม่อยากมาโรงเรียนเลยอ่ะ
ๆโอ้ไม่ นี่กูต้องเจอพวกมึงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยสมศักดิ์
ทำไมนายมาถึงไม่ทำการบ้านมาเนี่ย
คือคือผมขี้เกียจทำอ่ะ
เออครูก็ขี้เกียจตรวจเหมือนกัน
ข่าวดีทุกคน ข้อสอบที่จะออกนั้นครูได้ใส่ข้อที่ถูกไว้ที่คอควาย
เย้เย้เย้คุณใจดีมากเลยเย้
ส่วนข่าวร้ายคือมันเป็นข้อเขียน
เฮ้ยเพื่อนฝนตกแบบนี้เนี่ยถ้ากูเป็นอาจารย์นะกูไม่มาสอนหรอก
จริงครับเป็นผมผมนอนอยู่บ้านแล้ว
กูว่าอาจารย์แม่งนอนอยู่บ้านจริง อืม
เฮ้ยนี่เด็กชายสมหมายทำไมถึงมาสาย
ขอโทษด้วยนะครับครูพอดีผมไม่ได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกอะ
นาฬิกาปลุกเองเสียเหรอ
ผมไม่ได้ตั้งไว้
อืม สวัสดี
เออเข้าใจ
แม่งเงียบเชียบเลยอืมมีใครได้ยินไหม
ไม่เคยเจอ
กูโดนทิ้งเนี่ยของดีดีนะที่นักเรียนพวกตั้งมาโรงเรียน
ครูครับมีคนขโมยเงินผมไปครับ
ฮะว่าไงนะทุกคนเอาละทุกคนหลับตาครูไม่รู้นะว่าใครเป็นคนขโมยเงินไปครูจะให้โอกาสเอามาคืนรู้ไหมว่ามันไม่ดีเลยว่าการขโมยมันเป็นสิ่งไม่ดีเอามาวางไว้โต๊ะครูเลยนั่นแหละดีมาก
เมื่อคุณอยากหล่อที่
มา
นี่แน่โอ้ไม่
รีบหลบไปสาวน้อย
อือเจอสาวอย่างนี้ต้องเก่งซะหน่อย บอกเลยนะพี่เท่ระเบิด
ระเบิดไปยังดาวอังคาร
เพราะผมนั้นเท่ละ
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่าจะรับอะไรดีครับ
คือผมจะมาสั่งข้าว
มองอะไรของมันวะน่ะ
ข้าวจานหนึ่งครับ
ไปนั่งที่โต๊ะได้เลย
เลื่อนร้านนี้จะได้มือ
ไก่อะไรวะ
นี่ข้าวจากสวิตเซอร์แลนด์ อาหารที่เสิร์ฟได้แล้วนะครับ
เอาเฮ้ย
ไม่อร่อย
แต่คุณลูกค้ายังไม่ได้ทำ
ไม่อร่อย
หรอที่คุณลูกค้าอ่านป้ายหรือยังครับ
ก็ผมอ่านตรงนั้นไงไม่อร่อยให้ตบเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แต่ถ้าตบจะโดนตีนฮะมันหมายความว่า
เออเออเออฝันไปตั้งนานเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันขยับไม่ได้เนี่ยเออ
คุณครับคุณต้องได้รับการผ่าตัดด่วนเพราะคุณไปถีบลูกค้าแล้วตูดคุณไปกระแทกใส่โต๊ะจนตูดคุณหัก
หมอจะผ่าตัดให้ผมใช่ไหมครับ
คือไม่ใช่ผมฮะเดี๋ยวผมจะไปตามหมออีกคนนึงฮะ
โอ้สวัสดีคนไข้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
หมอคนนี้กูรู้ถึงชะตากรรม
หมอจะผ่าตัดให้คุณเองเดี๋ยวรอคำตอบแป๊บนึงนะ
หมอหมอผมบอกแล้วว่าหมอคนนี้ช่างรอบรู้จริงๆยังถาม ChatGPT ก่อนจะลงมือเลยนะเนี่ยเหมือน อี พี ก่อนเลยแล้วทุกคนก็สามารถไปดู อี พี ก่อนได้นะมาต่อ อ่าได้เวลากลับบ้านแล้วไปเล่นเกมกันดีกว่า
เสร็จจอดไม่เสร็จแล้ว
เอาเฮ้ยจะขโมยของกันนี่หว่างั้นกูจะเรียกตำรวจ
เดี๋ยว เฮ้ยนั่นนกบินได้
นกบินได้ไหน นกมันบินได้เยอะ
ไปไม่มีวันกลับมา
แม่งหายแซบไปเลยว่ะ
จริงพี่
จริง เออ
เออเออเออมึงเป็นใครเนี่ยเออทำไมโทรศัพท์อยู่กับมึง
คือคือผม
เฮ้ยนั่นเครื่องบินบินได้
ไหนโอ้โหเครื่องบินแบบ ทู ดี เดี๋ยวเครื่องบินมันบิน
อืมกูอดเล่นเกม
อืมถึงกับอดเล่นเกมเลยทีเดียวผมชอบเครื่องบินอันนี้นะเครื่องบินแบบงบประหยัด
เฮ้ยไอ้ถือไม่ชุดหรอก
เฮ้ย
โดนหลอกเจ็บใจ
แต่พี่หล่อนะไอ้น้องนี่ไง
โอ้ยไม่น่าโดนไล่ออกจากการเป็นครูเลยใครโทรมายืมตังค์หรือเปล่าฮัลโหลครับสวัสดีครับ
พอดีผมจะสอบถามเรื่องข้าวมันไก่ครับ
ไม่ทราบว่าออเดอร์ผมเป็นยังไงบ้าง
ครับผมรอมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว
อ๋อถือว่าอร่อยอยู่นะครับ
เฮ้ยพี่
ใครโทรมา
ทำไมพัสดุมาส่งช้าจังเลย
บ่นยับโอ้ยต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีตอนนี้ขนส่งมีปัญหาครับ
รถติดเหรอพี่
กูขี้เกียจ
อาเฮียหลีมาหาอาหลีเฮียขอข้าวมันไก่หนึ่งจานครับอ๋อนี่ได้แล้วนะครับ
นี่ไม่อร่อย
คนตี ฮึบถึงที่หมายเรียบร้อย อ่า ชีวิตก็น่าเบื่อน้ำก็หนาวอาบไปเดี๋ยวก็แข็ง เฮ้ยน่าอะไรอ่ะเอ๊ะ ฮะระวังหมาสะดุดเอ้ยหมาดุเอ้ยไหนวะโอ้โหอย่างเล็กแฮ่ น่ารักดีนี่นะเอาเฮ้ย
เหมียว
โอ้โหหมามึงตีร้องหมี
อืมหมานี้ไปเรียนจากวัดโซลินไหนนี่เมียวเลย ไหนๆนี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วให้ทุกคนนั้นเอามือไปเล็งไว้จุดวงกลมมาเล่นเกมกันดีกว่าแล้วก็เลื่อนตามมันนะ
เฮ้ยเจ๋งแจ๋ว
และคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่ดูจนจบนี่แม่งโคตรตึงเลยนะฮะบอกเลยว่ามันฮาแค่ไหนนะฮะถ้าคุณชอบคลิปไหนคุณก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้นะฮะแล้วก็บอกช่วงเวลาว่าคลิปไหนที่คุณชอบนะฮะเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ทุกคนเลยนะฮะแล้วผมก็ขอฝากอีกหนึ่งช่องทางนะฮะให้ทุกคนไปกดติดตามนะฮะคือ ไอ จี ผมนี่เองและใครนั้นที่ชื่นชอบตัวละครผมก็สามารถวาด fan art ได้นะฮะผมผมก็มีลิงก์ให้ทุกคนส่ง fan art กันได้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณที่ดูจบกันถึงทุกวันนี้นะฮะเดี๋ยวฉลองก็จะใกล้จะปีใหม่แล้วนะฮะเดี๋ยวขอแบบอวยพรล่วงหน้าครับปีใหม่ขอให้ทุกคนรักสุขภาพดีๆนะฮะไม่เจ็บไข้ไปป่วยไหนๆช่วงนี้ก็บรรยากาศหนาวๆแล้วนะฮะอย่าลืมอาบน้ำกันด้วยนะฮะ อาบน้ำอุ่นนะและคนดูมีคอนเทนต์อะไรให้เสนอนะฮะบอกผมได้นะฮะผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์นะทุกคนแล้วก็สำหรับวันนี้ see you again next day goodbye ทุกคนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า let's go.